ครับทุกคนตอนนี้เรากำลังเดินทางไปที่พูลวิลล่า ที่เขื่อนอุบลรัตน์นะครับกันแล้วนะครับซึ่งตอนนี้กีตาร์ก็อยู่กับน้องเวฟ นะครับ แล้วก็พี่แม็ก แล้วก็น้องฟุกนะครับ เรามาด้วยกันแค่4คนนะครับ
แรงมาก
แล้วก็มีน้องบอล
แรงมาก
แล้วก็มีน้องบอลด้วยนะครับ
จอดรถเลย ลงละลงละ กลับบ้านกลับบ้าน
เพราะว่าสิอีหยังก็ตาม มื้อนี้สิได้ไลฟ์สดอีหยังทั้งไหนกันแล้ว แต่พี่น้องก็ต้องอย่าลืมมาม่านให้กำลังใจทีมแดดน้ำเด้อครับเขามาเบิ่งกันหลายๆ มาซอยอุดหนุนมาซอยส่งกำลังใจมาซอยบอกมวน ใส่กันเนาะ พี่น้องเนาะอย่าลืมมาด้วยครับชัปเปอร์กับอาร์ต ไปกับพี่เจนนี่ครับวันนี้เดี๋ยวไปเจอกันที่นู่นเดี๋ยว
นี่ครับอยู่ไหนอยู่ไหน
ตอนนี้นะครับเราก็มาพักผ่อนหย่อนใจที่วิลล่านะครับผมที่บอสบิ๊กเปิดให้นะทุกคน
ก็ขอบพระคุณบอสบิ๊กด้วยนะครับผม
อยู่ไสนี่ได้ยินข่าวว่าอยู่อันแถวเขื่อนอุบลรัตนราชธานีบุรีรมย์แม่นบ่นี่
บุรีลมไม่นั่นไม่ใช่
มองแมน
แถวเขื่อนอุบลรัตน์ครับผม
โอ้ย
อุบลรัตน์ครับผม
แล้วเราวันนี้มีกิจกรรมอะไรบ้างครับวันนี้
เยอะแยะมากมายเลยวันนี้
หลายแห้ง
ไม่ว่าจะเป็นการ อะไรดี
10วันนี้
เอา
10วันนี้ครับ
โอ้ยเบาบ่รู้เรื่องเอาเดี๋ยวจิพาไปเบิ่งบรรยากาศแป๊บนึงเด้อเอาของกันพี่น้องแป๊บนึง เอาไปถึงแล้วนะนี่ คือพระป่ายข้างแถวมันเป็นจังไหนนี่ มันเป็นจังไหนเอาพี่ชอปเปอร์มาแล้วชอปเปอร์มาแล้วนะครับชอปเปอร์มาแล้วไหน พี่ชอปเปอร์พาน้ำเขาไปดูเป็นจังไหนนี่มาเบิ่งดู
เวลาหลังไงแห้งครับทุกคน
เอาไปพาน้ำเขาไปเอา เขาจังไหนดิพี่น้องถ้าเขา
เพราะว่า เป็นเจ้าของเอง
เป็นเจ้าของบ่เอาถ้าเขาคือหน่อยเถอะพี่น้อง
ของคุณนันรอด
เอาไป นี่นะครับถึงแล้วนะครับสวัสดีครับสวัสดีครับป้าพี่น้อง บรรยากาศนะครับนี่ สวัสดีครับสวัสดีครับโอ้ยพี่เวิร์ดนี่เด้ มาหอดแล้วพี่น้องเครื่องเสียงเติมเติมอยู่ พี่น้องสวัสดีครับโอ้สวัสดีครับ
อะไรนี่อะไรนี่
ไอ้หยังเนี่ย สวัสดีครับพี่ยาสวัสดีครับสวัสดีครับ ป๊อกกี้วันนี้จะมีเซอร์ไพรส์ตอนกลางคืนไหมนี่ รอดูเหรอ
รู้สึกข้างใน
อยู่ข้างในเหรอ
อยู่ข้างใน
ชุดอยู่ข้างใน โอ้นี่ครับวัด สวัสดีครับวัดสวัสดีครับด้วยสวัสดีครับปาด แม่ครัวของเรานะครับคุณอาปาดแม่ครัวสาวน้องน้ำ เอาบอลพาไปดูบรรยากาศข้างในจับกล้อง
เดี๋ยวจะพาเข้าไปดูบรรยากาศข้างใน
สวัสดีค่ะ
ไปดู
มา
ตอนนี้ไปดู
เราเข้ากันหมดทุกคนนะ
โอเคครับผมว้ามีโต๊ะบูด้วย
แยกกันนะแดนเซอร์นะ กีตาร์อยู่ในห้องด้วยถูกไหม อันนี้สำหรับห้องแดนเซอร์
เอาเลยอุ้ยขออนุญาตนะครับโอ้ ครบเลยครับพี่แม็ก
คุณอ่ะแดนเซอร์อยู่น้ำกันเอา
มา
เตียงไหนเลือกเอาเลย
ขอเตียงในสุดเลยก็สันนะโอเคมาเร็วพี่เวฟเรามาอยู่ด้วยกัน นี่ทุกคนดูนะครับบรรยากาศห้องแดนเซอร์นะครับผมอยู่ด้วยกันทั้งหมดเลยนะครับ7คนนะครับทุกคน
ใครจะนอนไหนไว้ช่างพี่นอนตรงนั้น
โอ้ย
ชอบที่สุด
ไม่ เป็นพระ
ไม่ไม่
นอนขัดสมาธิ
ไม่แล้วพรุ่งนี้ตื่นมาคือจะเห็นพี่แม็กนั่งขัดสมาธิอยู่เงี้ย
ไม่พี่แม็กจะนอนอยู่อย่างนี้
เออไงไง
นอนสมาธิไหน
ห้ามญาติบอก
พาเข้าไปดูห้องน้ำหน่อยเร็วพาเข้าไปดูห้องน้ำหน่อย
ยังไง
ห้องน้ำเป็นยังไงป๊าดสุดยอดเลย
สวยงาม
ดูสิทุกคนห้องน้ำสะอาดมากนะครับผม
จะเป็นภูวิลล่าเก้านะคะ
ภูวิลล่าเก้า
โอเคไหมโอเคไหมชอบไหม
ชอบมากพี่ไอ้
ไม่รู้แบบกลัวน้องๆแบบไม่ชอบแบบมาหาแบบว่าน่าจะโอเค
ไหนขอดูห้องนอนแดนเซอร์
โอเคไหม
นี่
เชฟพอดี
ทำหมดทุกอย่างเตรียมอาหารไปให้หมดเลย
โอ้ย
มีบาร์บีคิวมีอาหารมีลูกชิ้นทอดแบบมีครบหมดเลยนะคะ เยอะเครื่องดื่มก็สามารถดื่มได้เลยเปิดตู้เย็นแล้วก็ดื่มได้เลยค่ะ
โอ้ย
ไหนแดนเซอร์นอนให้ดูหน่อยจะถ่ายรูป
ขอบคุณ
ได้โอ้ไปนอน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 
รับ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 ก่อน
ปึ้ง
แล้วพี่อาร์ตกับพี่กี
พี่กีอาร์ก็พอดีหรอ
ใช่
น่าจะเหลืออาร์ตกับพี่กีครับตอนนี้
ก็พอดีไหมมันก็จะเป็น
มันจะมีเตียงหนึ่งได้3ไหมครับ
นี่ก็เบียดกัน
กูมาเสียเราสูจะต้องเสียโซฟาหรือว่ายิ้มสาวหน้าแบงค์สั
ก็ลืมที่นอนครับบอส
บอสตื่นสาวมามืออื่นอาจจะเห็นร้อยองค์ลงอยู่กลางสระน้ำกันเลยนะครับ
ใช่
มีดีเจส่วนตัวด้วย
ใช่
นี่ทุกคน
ไปดูบรรยากาศข้างนอกกันครับ
ไปทุกคนเดี๋ยวพาไปดูบรรยากาศข้างนอกด้วยนะครับผม
น่ารักยกค่าย
นี่ฟ้ามีดีเจมีอะไรด้วย
สาวสวยเข้าคุณ
สาวสวยนะครับผม มีโต๊ะพูลด้วยพี่แม็กมีโต๊ะพูลด้วยฝากกล้องหน่อยฮะ
อ๋อมีปิงปอง
ใช่มีโต๊ะพูลด้วย
แล้วนะครับจะบอกว่า
โอ้ยไม่เล่นด้วยกันอีกแล้วหนีดีกว่าไปดีกว่า
เพื่อนน้อง
วันนี้แต่งตัวสวยมาก
เป็นทุกอย่างแล้ว
สวยไหมคะ
สวยไหมครับ
พี่แม็กชอบหรือยัง
โอ้
ไม่ถูกใจ
คุณนะพี่น้องไอ้น้องเรามาหากันแล้วคุณนะมาหอยกับมาเล่นน้ำกันเลยนะครับก็เห็นหนาสวยโรยยังสั่นยังไม่ได้ไงวะไงโอเคครับพี่น้องครับเดี๋ยวเข้าไปเตรียมโต๊ะเตรียมการในการขึ้นนี่นะครับเดี๋ยวเราไปเตรียมตัวมาสนุกด้วยกันนะครับพี่น้องครับเราเจอกันนะครับ